อย่างที่รับรู้รับทราบกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ การสร้าง อาคารสัปปายะสภาสถานนะครับหรือว่าอาคารรัฐสภาแห่งใหม่เนี่ยนะครับ มูลค่า 22,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับ มันถูกจับตาถูกตั้งข้อสังเกตและก็น่าจะเป็นสิ่งที่เรียนรู้กันอยู่แล้วครับ ว่าอะไรที่มันไม่ชอบมาพากล อะไรที่มันเป็นไม่เป็นไปตามเป้าไม่เป็นไปตามแบบแผนที่เสนอเอาไว้เนี่ยมักจะมีงานเข้ามักจะมีทัวร์ลงนะครับ ต้องบอกว่าอาคารสัปปายะสภาสถานเนี่ยสร้างครั้งแรกตั้งแต่ปี 56 ครับ งบประมาณ 22,000 ล้านบาทอย่างที่ว่าแต่ไม่ใช่จบลงเพียงแค่งบก้อนนี้นะครับ เพราะในเวลาต่อมาได้มีการเพิ่มงบด้านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและระบบสาธารณูปโภคเพิ่มเข้าไปอีก 8,600 ล้านบาทครับ พร้อมกับการขยายในการต่อสัญญาการก่อสร้างเนี่ย4 รอบครับ ความจริงจะขอ 5 รอบด้วยซ้ำไปแต่ว่าไม่ผ่านนะครับ เวลาในการส่งมอบงานเนี่ยก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกครับ นะฮะเพราะว่ามันมีปัจจัยเรื่องความไม่พร้อมหรือปัญหาต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะตั้งแต่เรื่องสเปคเรื่องวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ รวมไปจนกระทั่งถึงเรื่องน้ำครับดูจะเป็นเรื่องใหญ่เลยครับน้ำรั่วบ้างนะครับน้ำท่วมบ้างน้ำฝนสาดบ้างครับ นี่ โครงการสร้างกัน 20,000 กว่าล้านปรากฏว่าแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำไม่ได้ครับ มันก็เลยนำไปสู่การร้องเรียนครับไปยังหลายหน่วยงาน มีเรื่องของการยื่นฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนัวเนียนุงนังครับสำหรับสัปปายะสภาสถานครับ นะฮะ สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือว่าผู้ที่ชนะงานประมูลก่อสร้างครับนอกจากจะไม่ต้องจ่ายค่าปรับอย่างที่ควรที่จะเป็นแล้วยังมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากสำนักงานเลขาธิการสภาอีกต่างหากครับ 1,500 ล้านบาทครับ เพราะฉะนั้น อาคารรัฐสภาแห่งใหม่ครับพื้นที่ 424,000 ตารางเมตร ที่คุยโอกันนักหนาครับบอกว่าจะเป็นรัฐสภาที่มีพื้นที่มากที่สุดในโลก แซงรัฐสภาของโรมาเนียครับ แต่ว่าสุดท้ายมันกลายเป็นของร้อนที่ชวนขายขี้หน้า แล้วก็หลายต่อหลายคนเนี่ยไม่อยากจะไปจับเผือกร้อนนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการตรวจรับมอบงานครับ จนกระทั่ง ว่าที่ร้อยตำรวจตรี อาพัฒน์สุขนันท์นะครับท่านเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรคนปัจจุบันนี่แหละครับ เพิ่งจะมีการลงนามตรวจรับอาคารรัฐสภาครบ 100% เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2567 ครับวันชาติสหรัฐครับเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ ท่ามกลางความพยายามในการที่จะต่อสู้หาคนผิดหาข้อเท็จจริง กับเรื่องโครงการนี้ครับของสองคู่หูดูโออดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ครับคุณวิราชจันทร์พิทักษ์และคุณวัชระเพชรทองคงจะจำก็ได้ครับ ตอนนี้ตรวจรับมอบงานยังไม่ถึง1ปีครับจะมีการปรับปรุงอีกแล้วครับของงบจะไปรีโนเวทครับอย่างที่เป็นข่าวคราวกันอยู่ณปัจจุบันนะครับ โดยทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็มีการเสนอของงบประมาณครับเป็นงบประมาณปี 2569 นี่แหละครับ มูลค่าเนี่ยเกือบ 1,000 ล้านบาทครับ นะฮะ ทั้งนี้ก็ให้เหตุผลเพื่อที่จะปรับปรุงนะครับพื้นที่ในรัฐสภานะครับ อย่างที่ทราบกันนะครับจะปรับปรุงอะไรบ้างเนี่ยไม่อยากจะพูดซ้ำนะครับนะฮะตั้งแต่ปรับปรุงอาคารพิพิธภัณฑ์ของรัฐสภาครับนี่ก็ใช้งบ120 ล้าน มีการทำระบบเสียงห้องประชุมสัมมนานะฮะมีการปรับปรุงห้องประชุม CB 406มีการปรับปรุงไฟห้องสัมมนาชั้น B1 และ B2 ปรับปรุงห้องสารนิเทศนี่มูลค่า180 ล้านบาทนี่เป็นประเด็นอยู่นะครับปรับปรุงศาลาแก้ว และก็มีการปรับปรุงครัวรัฐสภาครับ นี่ยังโชคดีนะครับอีก5โครงการเนี่ยยังไม่ได้ผ่านความเห็นชอบ แต่ดูแล้วน่าจะมีการเสนอขอในงบประมาณปีต่อไปนะครับนี่จะใช้อีก 1,800 ล้านบาทครับ มันจึงกลายเป็นเรื่องที่ งานเข้าครับ เป็นเรื่องทัวร์ลงครับมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หนึ่งความเหมาะสม เพิ่งรับมอบไปแท้ๆจะมารีโนเวทแล้วครับ สองก็คือว่างบประมาณที่จะใช้เนี่ย มีการขอใช้งบประมาณมีการที่จะรีโนเวทในช่วงสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศกำลังเจอมรสุมรุมเร้าทั้งภายในและภายนอกครับ แทนที่จะช่วยการประหยัดงบประมาณของแผ่นดินซึ่งส่วนหนึ่งมาจากเงินภาษีของประชาชนกลับไม่ครับ เอาบางโครงการครับที่เมื่อสักครู่นี้มีการพูดถึงไปแล้วย้ำสั้นๆครับโครงการปรับปรุงศาลาแก้วนะครับ นี่ฮะ122 ล้านบาท อ้างว่าจะต้องมีการปรับปรุงเพื่อที่จะรองรับแขกบ้านแขกเมืองที่เดินทางมาเยือนรัฐสภา คำถามก็คือตอนที่สร้างจนกระทั่งถึงปัจจุบันไม่เคยเปิดใช้มาก่อนครับ แล้วไม่รู้หรือครับว่าประเทศไทยมันร้อนระอุแค่ไหน สร้างศาลาแก้วไม่ติดแอร์เนี่ย สร้างขึ้นมาทำไมครับ สร้างขึ้นมาทำไมให้มันเปลืองงบประมาณครับ เช่นเดียวกับเรื่องที่เป็นประเด็นครับนี่โดนจัดหนักจัดเต็มครับเรื่องปรับปรุงห้องสารสนเทศมูลค่า180 ล้านบาท ที่ทาง เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรพยายามที่จะชี้แจงบอกว่าไม่ใช่โรงหนังแบบ 4D ครับ แต่เป็นการปรับปรุงห้องสารนิเทศ เผื่อเวลาที่คนมาเยี่ยมอาคารรัฐสภาเนี่ยครับมาที่ห้องนี้จะมีการฉายวิดีทัศน์ครับ ฉายวิดีทัศน์แนะนำข้อมูลนะฮะที่น่ารู้เกี่ยวข้องกับรัฐสภา จะต้องมีระบบแสงสีเสียงที่ทันสมัยครับ นะฮะ ท่านลืมคิดไปนะอีกมุมหนึ่งครับว่าคนที่มาเยี่ยมอาคารรัฐสภาเนี่ยครับ เขาอยากจะได้ข้อมูลได้ความรู้ รู้เรื่องบทบาทหน้าที่ของรัฐสภา หรือต้องการที่จะสัมผัสกับความอลังการคล้ายๆกับโรงหนังแบบ 4D กันแน่ครับ เขาต้องการแบบไหน หรือว่าทางสภาเนี่ยต้องการที่จะแสดงศักยภาพให้เห็นครับพูดง่ายๆต้องการหน้าใหญ่ต้องการแสดงให้เห็นว่ามีความพร้อมทุกด้านครับ ทั้งนั้นมันต้องใช้เงินนะครับ นะฮะ นี่ไม่ต่างจากเรื่องของการปรับปรุงเสียงก็ดีครับไฟฟ้าก็ดีครับห้องประชุมอีกหลายห้องนะฮะแต่ละห้องนั้นใช้งบประมาณตั้งแต่100 ล้านบาทขึ้นไปครับ มันมีคำถามคือมีความจำเป็นแค่ไหน มันเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำในช่วงสถานการณ์แบบนี้หรือไม่ หรือมันหวังผลประโยชน์อย่างอื่นหรือเปล่า อย่างเช่นพวกเงินทองเงินทอนอะไรทั้งหลายทั้งปวงหวังหรือเปล่า แต่บางโครงการที่มีความจำเป็นครับอย่างเช่นจุดรับร้องเรียนเรื่องราวร้องทุกข์ของประชาชนอันนี้สมควรอย่างยิ่งนะครับ คราวนี้สิ่งที่มันเป็นประเด็นที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์การจัดหนักจัดเต็มตามมาเพราะอะไร เพราะด้านหนึ่งเขาไปเปรียบเทียบกับผลงานของท่านครับ ผลงานของสสและสวที่ทำหน้าที่ด้านนิติบัญญัติครับ นะฮะเอาเฉพาะสมัยประชุมสภา สามัญครั้งที่2ครับ ตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมปีที่แล้วถึง10 เมษายนปีนี้ครับก่อนที่จะหยุด ช่วงเทศกาลสงกรานต์ มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมด31 ครั้งครับมีการประชุมร่วม2สภา6 ครั้งปรากฏว่าผลักดันกฎหมายได้สำเร็จเพียงแค่9 ฉบับเท่านั้นเองครับ อีก1ฉบับยังอยู่ในการพิจารณาร่วมของ2สภาครับ คราวนี้ถ้าถอยกลับมาพิจารณาภาพใหญ่ภาพรวมครับ ร่างกฎหมายที่เป็นประโยชน์ที่มีความจำเป็นหลายฉบับยังค้างคาอยู่นะครับ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญครับซึ่งเป็นกฎหมายสำคัญถูกตีตกครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ แม้แต่ร่างของประชาชนเองครับก็ไม่เคยผ่านเลยนะครับ และก็ยังมีพรรคร่วมรัฐบาลก็ผสมผสานเล่นเกมการเมืองครับไม่เอาด้วยก็มีครับไม่ร่วมเป็นองค์ประชุมสภาก็มีครับ ขณะที่ร่างกฎหมายบางอย่างครับร่าง Entertainment Complex ที่มีคาสิโนพ่วงอยู่ด้วยอันนี้เดินหน้าอย่างเต็มที่เลยครับ พยายามอย่างยิ่งเลยนะครับ ทั้งที่ผู้คนและภาคส่วนต่างๆเขาไม่เห็นด้วยไม่เอาด้วย แต่ทางฝ่ายรัฐบาลครับก็ยังไม่ละความพยายามในการที่จะเดินหน้า ล่าสุดเนี่ยนายกรัฐมนตรีครับ เป็นคนออกโรงแจกแจงแถลงอ้างถึงสารพัดประโยชน์ผ่านทางรายการโอกาสไทยกับนายกผ่านสื่อทีวีของรัฐบาลครับ แล้วก็ซัดใส่บอกว่านี่โดนเกมการเมืองโจมตีจนฉ่ำครับ นี่คือสิ่งที่สะท้อนเห็นว่ายังเดินหน้าต่อไม่เลิกครับ ความจริงสสและสวผู้ทรงเกียรติทั้งหลายเนี่ยน่าจะได้บทเรียนน่าจะได้ข้อสรุปจากหลายเรื่องครับในเรื่องที่มันไม่เหมาะสมหรือเรื่องที่ไม่ควรที่จะเป็น เอายกตัวอย่างครับคุณเท่าพิภพลิ้มจิตรกรสสกรุงเทพครับ เมื่อครั้งยังอยู่พรรคก้าวไกลนะครับ เคยเสนอตัดงบประมาณของรัฐสภาลงนะครับ เฉพาะงบค่าอาหารท่านสสและสวตัด 50% เลยครับ เพราะอะไรเพราะเฉลี่ยอาหารแต่ละมื้อของท่านสสผู้ทรงเกียรติ861 บาท ของท่านสวครับมื้อละ582 บาท ขณะที่ประชาชนโดยทั่วไปกินข้าวแต่ละมื้อ10 กว่าบาทก็มีครับ นี่คือความแตกต่างอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังเสนอตัดงบการเดินทางไปดูงานต่างประเทศ 100% เต็ม นั่นสะท้อนให้เห็นถึงความไม่คุ้มค่าและไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้ครับ เพราะว่าคนที่เสนอตัดเนี่ยเป็นสมาชิกรัฐสภาด้วยครับ ส่วนเรื่องสวัสดิการรายได้เงินเดือน สวัสดิการค่าครองชีพค่ารักษาพยาบาลค่าที่พักค่าเดินทางไปต่างประเทศ รวมไปจนกระทั่งถึงเงินเดือนของบรรดาผู้ช่วยและผู้ชำนาญการประจำตัวทั้งหลายอีกมหาศาลครับ นี่ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องเป็นประเด็นที่ถูกนำไปวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะครับถึงความคุ้มค่าหรือไม่ถ้าเทียบกับผลงานครับ มีอยู่เรื่องหนึ่งครับ คงจะจำก็ได้เดือนพฤษภาคมปี 2565 รัฐสภาเนี่ยเตรียมที่จะสร้างเซอร์ไพรส์สร้างความอลังการโดยการเตรียมจะเปิดสโมสรรัฐสภาครับ โอ้โหครับสโมสรรัฐสภาเนี่ยภายในอัดแน่นไปด้วยสิ่งบันเทิงแบบครบถ้วนครบครันเลยนะครับ สำหรับท่านสสและสว ตั้งแต่ห้องนวดห้องสปาครับนะฮะห้องไดกอล์ฟห้องร้องเพลงห้องลีลาศ มีการเปิดภาพความอลังการนะครับของสโมสรแห่งนี้ปรากฏว่างานเข้าครับ เสียงวิพากษ์วิจารณ์ของผู้คนโดยทั่วไปดังอึ้งสุดท้ายไม่สามารถที่จะฝ่ากระแสเหล่านี้ได้ครับต้องเลื่อนการเปิดสโมสรรัฐสภาออกไปครับ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งครับที่หยิบยกมานะครับว่าจริงๆแล้วความพยายามในการเดินหน้าของท่านสสและสวมันไม่ใช่เรื่องผิดถ้าเกิดว่าจะมีการของบประมาณมาพัฒนามาปรับปรุงแต่เอาเฉพาะที่มันสำคัญสำคัญ ไม่ใช่ไม่สนใจว่าความเหมาะสมเป็นยังไงสถานการณ์เศรษฐกิจเป็นอย่างไรจะสร้างนู่นจะสร้างนี่นะครับ จะเอาความอลังการจะเน้นที่วัตถุอย่างเดียวครับ โดยที่ไม่ดูประสิทธิภาพประสิทธิผลของตัวเองและที่สำคัญครับทั้งสสและสวท่านมีหน้าที่ด้านนิติบัญญัติครับก็คือผลักดันด้านกฎหมายครับไม่ใช่เรื่องที่ไปทำนู่นทำนี่แต่สิ่งที่ท่านพยายามที่จะทำอยู่มันสะท้อนว่านี่ไม่ใช่บทบาทหน้าที่ของท่านสสและสวโดยตรงครับ
ครับขอบคุณครับพี่ประจักษ์